ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจ ครู ผิดอะไรนิดเดียวครูเห็นเป็นเรื่องยาวบ่นจนใครก็ดึงไม่อยู่ พวกเราเองก็เลยรวมหัวตั้งชื่อครูเรียกคุณครูว่าครู
อาจารย์สมัยก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่สอนมานานนะคะ ก็เรียนก็อยู่โรงเรียนนี้มา 5 ปี เห็นอาจารย์เขาทำงานหนักมากค่ะ ก็รู้สึกเสียดายนะคะ ที่ขาดอาจารย์ดีๆ คนหนึ่งไปอะค่ะ
ก็รู้สึก ใจหายเหมือนกันว่า รู้สึกอยากเรียนให้จบปีก่อนนะครับยังเรียนไม่จบเลยอาจารย์เขาสอนดีคือผมจากที่ผมไม่ชอบวิชาภาษาไทยผมก็ชอบผมอยากเรียนมากภาษาไทย
อาจารย์สมัยเป็นคนที่จิตใจดีนะครับ ถ้าคนนักเรียนที่ทำถูกระเบียบครับ ในห้องเรียนอาจารย์สมัยเป็นคนที่ใจดีมากครับ เป็นคนที่ตลกครับ คุยสนุกครับ แต่ถ้ามีนักเรียนทำผิดระเบียบ อาจารย์สมัยก็ ไม่ไหวเหมือนกันครับ อาจารย์สมัยเป็นคนที่ชอบความถูกต้องครับ ถ้าผิดก็ว่าตามผิด ถูกก็ว่าตามถูกครับผม
ก็คิดเอานะครับว่าขนาดอาจารย์สมัยอยู่โรงเรียนยังเป็นขนาดนี้เลยแล้วถ้าอาจารย์สมัยไม่อยู่โรงเรียนจะเป็นขนาดไหนอ่ะใครจะคุมนักเรียนอยู่ก็ไม่มีแล้วอะครับก็ อยากให้อาจารย์สมัยอยู่มากกว่าครับ
และสุดท้ายครับ มีคำคำหนึ่งที่พวกเราอยากจะบอกกับอาจารย์สมัยนะครับ พวกเรารักอาจารย์สมัยครับ
แต่ครูคะรู้ไหม ที่ครูคอยว่าเรา ดุ